สูตรนี้ตามกันต่อนะครับผมสูตรวิ่งล่าง2ตัวลาวพัฒนาแม่นๆนะครับ สูตรที่ผมลงให้ไปเมื่อตอนวันจันทร์นะครับ ผลปรากฏว่ามันเข้านะครับ ลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมานะครับ2ตัวล่างมันออก09สูตรคำนวณได้0กับ2นะครับเลข0ที่ผมเน้นเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็มานะครับมาในหลัก10นะครับ ก็ถูกนะครับ แล้วก็มีสูตรเก่าอีกสูตรหนึ่งที่คำนวณได้7กับ9นะครับ7กับ9นะครับมาที่เลข9นะครับ ออก09ทั้ง2สูตรเมื่อกี้เนี่ยถ้าเอามาจับคู่กันก็จะได้09นะครับ07หรือ09นะครับ ซึ่งในชุดสรุปที่ผมลงให้นะครับ ลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาผมให้วิ่งบน90ฟัน9นะครับก็ เข้าแต่ เลข9ซึ่งเป็นเลขวิ่งนะครับ มันออก932นะครับ09 932 09ในงวดที่ผ่านมา เสียดายในชุด2ตัวบนนะครับ ไม่มี32นะมีแต่เลข9ที่เข้าในหลักร้อยนะครับ ส่วนวิ่งล่าง สูตร901ก็มาตามที่คาดนะครับวิ่ง01ฟัน0ก็ถูก ในงวดที่ผ่านมาเข้าแต่เลขวิ่งก็คือตัวฟันนะครับแต่ไม่มี9009นะครับ มีแต่50 70 60นะครับ90มันอยู่ตรงนี้นะครับคือมันมาทั้ง2ตัวนะครับ อันนี้ย้อนมาดูสูตรวิ่งบนนะสูตรวิ่งบนนี่เสียดายมากนะครับ คือวิ่งบนนะมันมีทั้ง2 3 1 2แล้วก็90คือมาครบหมดเลยนะครับ9 3 2 0 9นี่2 3มาครบ2ก็เข้า9ก็ได้นะ3สูตรนี่มาครบ3ตัวเลย แต่เสียดายเนี่ยผมจับไม่ถูกนะผมก็ยังพูดอยู่เอ๊ะถ้า2มาเนี่ย นะผมไม่รู้จะไปจับยังไงนะเลข2เนี่ยนะครับมันชนกันอยู่2สูตรผมก็เลยไม่รู้จะจับก็เลยลองเอามาจับใส่กับ9เป็น92ที่บอกท่านผู้ชมไปนะครับแต่เสียดายมัน ไปออก932นะครับมาครบทั้ง3ตัวเลยนะครับ ส่วนวิ่งล่างนะครับมันออก09 0สูตรนี้มา1ตัวส่วน901ที่ชน01นี้ก็มาเลข0ตามที่คาดการณ์นะแต่567นี้หลุดนะครับ567นี้หลุด ส่วนวิ่งบนนะครับล่างระยะยาวนะครับสูตรนี้ผมเน้นที่เลข9นะครับมันได้9กับ1ก็มานะมันออก09นะครับ 9 นี้มาใน หลักหน่วยล่างแล้วก็มาในหลักร้อยบนนะครับ9 3 2 0 9นี่9นี่มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ซึ่งสูตรนี้ตัวเลขงวดใหม่เนี่ยผมคำนวณเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมบอกตัวนี้ก่อนก็ได้นะ ตัวเลขงวดใหม่นะครับ สูตรนี้มันเป็น เด่น2ตัวบนล่างนะครับลาวพัฒนานะ นี่นะมันเข้ามานะครับหลายงวดนะครับ งวดที่ผ่านมานี่9กับ1ก็คือตัวนี้ นะครับงวดก่อน8 3 5 0ก็เข้ามาอย่างละ1ตัวบ้าง2ตัวบ้างนะครับซึ่งงวดนี้สูตรนี้คำนวณได้1กับ7นะครับ ได้1กับ7เดี๋ยวผมจะเขียนเอาไว้นะครับตรงนี้เอาไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับได้1กับ7นะครับ สูตรงวดก่อนได้9 1งวดนี้ได้1กับ7ตัวนี้นะวิ่งบนล่างระยะยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนเอาไว้ตรงนี้นะครับ วิ่งบนล่างนะครับ ระยะยาวนะครับ เมื่อกี้ได้1กับ7ใช่ไหม ดูไปเมื่อกี้ ได้1 1กับ7ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะ อันนี้ผมบอกข้อมูลเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนวิ่งบนวิ่งล่างเดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้ดูนะครับงวดก่อนนี่โม3ตัวนี้เนี่ยผมยังนึกเสียดายไม่หายเนาะเลือกไม่ถูก <laughs> นะครับไม่ได้มาจับกันเอามาดูสูตรวิ่งล่างกันก่อนนะ มาดูสูตรวิ่งล่างกันก่อน ซึ่งงวดก่อนก็ ชุดยืนยันนอนยันนี่ก็เสียดายเนาะ9มัน มาในหลักร้อยนะครับมันไม่ได้มาหลักสิบนะครับดังนั้นในงวดใหม่วัน พุธเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นตัวเดียว บนล่างแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าไปเน้นหลักใดหลักหนึ่งเกิดมันมาไม่ถูกหลักนี่ก็จะไม่ถูกนะครับดังนั้นผมจะไปเน้นตัวเดียวแทนแล้วกันนะครับ มาดูสูตรวิ่งล่าง2ตัวลาวพัฒนาสูตรนี้ก่อนนะครับ วิธีการคำนวณนี่ใช้หลักร้อยบนบวกกัน5ครั้งบวก10บนบวกหน่วยบน2ครั้งบวก10ล่าง2ครั้งบวก2คงที่นะครับ มาดูสูตรนี้เอาตัวเลขงวดใหม่ก็คือ9 9 3 2 0 9 ตั้ง ร้อยบน 5 ครั้ง 10 บน 1 ครั้งหน่วยบน 2 ครั้งแล้วก็ 10 ล่าง 2 ครั้งบวก 2 คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วบวก 2 ดังนั้น 9 5 45บวก 3 2 บวกกัน 2 ครั้งได้ 4บวก 0 แล้วบวกเลข 2 คงที่ เท่ากับ 45 นะบวก 3 ได้ 48 48มาบวกอีก 4 52 52 53 54ได้เลข 4 เป็นตัวแรก 4 บวก 2 4 บวก 2 ได้ 6 สูตรนี้ได้ 4 6ก็ต้องรอดูนะว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับดังนั้นตรงนี้ได้ 4 6 เนาะ เดี๋ยวผมเพิ่มวิ่งล่างเข้าไป ให้ตรงนี้มี 4 6 เพราะผมจะต้องเว้นพื้นที่ไว้สำหรับวิ่งล่าง 3 ตัวอีกนะครับ 4 6 เดี๋ยวมาดู อีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้ เข้าในสูตรที่ 1 ก็คือเลข 9 ตรงนี้นะครับ วิธีการคำนวณหลุดหมดแล้วนะครับ ใช้หน่วยบนบวกกัน 5 ครั้งบวก 10 ล่างบวกหน่วยล่าง 7 ครั้ง บวก 6 คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก 2เอา 9 3 2 0 9 ตั้ง สูตรนี้หน่วยบน คูณกัน 5 ครั้ง บวก 10 ล่างและหน่วยล่าง 7 ครั้ง บวก 6 คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วบวก 2 ตัวแรก เลข 2 หลักหน่วยเนี่ยบวกกัน 2 ครั้งก็ 2 5 ได้ 10 บวกหลัก 10 ล่างเลข 0 บวกหน่วยล่าง 7 ครั้งนะ 7 9 63 บวก 6 คงที่นะครับ เท่ากับ 10 นะครับมาบวกอีก 63 ก็เป็น 73 73 มาบวกอีก 6 79 นะครับ3 3บวก6ได้ 9 นะครับ79 ได้ 9 ตัวแรก 9 บวก 2 เท่ากับ 11 91 นะครับ งวดใหม่ 91จะเป็นเลขไหนจะเป็นเลข1หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราได้71นะ ตัวนี้เดี๋ยวรอดูผลที่ออกก่อนนะครับ งวดก่อน71นี่ไม่เข้านะครับ เดี๋ยวขอดูตัวเลขมันใหม่นิดนึงนะสูตรที่หลุดไปนะครับ100 932นะครับ09สูตรที่หลุดไปนะครับ100บน100บนบวกกัน5ครั้งนะครับ100บน5ครั้ง10บน4ครั้งแล้วก็หน่วยบนนะครับ10ล่าง3ครั้ง บวก2ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก4ดังนั้น9 5 45 4 3 12บวก2บวก0นะครับ แล้วบวก2เท่ากับ45บวก12นะครับได้57 57 58 59 59 60 61ได้เลข1 1บวก4เท่ากับ5 15นะ ดังนั้นสูตรที่ยังเดินอยู่ก็คือสูตร91ตัวนี้นะครับ91นะผมเอามาใส่ไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็จะมี9มี1ส่วนสูตรวิ่งล่างนะครับส่วนสูตรวิ่งล่าง3ตัว หลุดหมดแล้วนะครับ ส่วนหลัก10เนี่ยก็หลุดหมดเนาะหลัก10ล่างลาวพัฒนานี่หลุดหมดนะครับไม่เข้านะ ลงอุตส่าห์ลงให้3สูตรก็ไม่ถูกนะครับ ดอก09นะครับ นี่ไม่ใช่ว่ามันจะเข้าทุกสูตรนะพอจะตามไม่ออกก็มีนะครับ ขนาดเลือกมา3สูตรแล้วยังไม่เข้าสักสูตรนะครับแต่หลักหน่วยล่างเนี่ย หลักหน่วยล่างนี่เข้านะ อันนี้หลุดหมดแล้วนะครับ ส่วนหลักหน่วยล่างเดี๋ยวผมย้อนดูคลิปนิดนึงครับ นี่ตัวนี้2ตัวล่าง9ชุดตรงลาวพัฒนานะครับ มาดอก09สูตรนี้ได้9กับ0ใช่ไหมครับ เข้าที่ หลักหน่วย หลักหน่วยก็คือเลข9นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็หลุดเป็นงวดที่2ก็คงจะไม่คำนวณต่อแล้วสูตรนี้ส่วนสูตรนี้ หลักหน่วยเนี่ยนะครับผม ลองบวกดูสักหน่อยนะ หลักหน่วยล่างนะครับหน่วยบนบวก10ล่าง7ครั้งบวกหน่วยล่าง2ครั้งบวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก3บวก1นะครับ ขอลองดูสักหน่อยนะ ว่าจะได้อะไรนะครับ9 3 2 0 9หน่วยบน10ล่าง7ครั้ง หน่วยล่าง2ครั้ง บวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวก3บวก1นะครับ ดังนั้นตัวแรกคือเลข2เลข0บวกกัน7ครั้งมีค่าเท่ากับ0บวก9 2ครั้ง2 9 18แล้วบวกเลข1คงที่ เท่ากับ2บวก0ก็ได้2 2บวก18 20 20บวก1ก็เป็น21นะครับ ได้1 1บวก3บวก1 1บวก3ได้4 4บวก1ได้5นะครับ ได้1 4 5อันนี้คือหลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่าง พอเรามาดูกระสูตรวิ่งล่างของเราเนี่ยมันได้ทั้งหมดเลยนะมีทั้ง1มีทั้ง4อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ สูตรวิ่งล่างเราจะมี46กับ91ดังนั้น1กับ4เนี่ยตรงนี้มีทั้ง2ตัวนะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับไม่รู้จะเป็น1หรือจะเป็น4นะครับดังนั้น1กับ4เนี่ยติดอยู่ในวิ่งล่าง2ตัวหมดเลยนะครับ4กับ1อยู่คนละสูตรนะครับ อันนี้คือแนวทางหน่วยล่างนะครับอันนี้ผมจะใส่10ล่างไว้ก่อน10ล่างนี้เดี๋ยวผมต้องไปหาสูตรมาก่อนนะครับ หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างเมื่อกี้ได้1 1 4 5นะครับ อันนี้ผมก็จะทำข้อมูลบันทึกเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูก่อนนะเผื่อบางท่านเข้ามาดูในหน้านี้ก็จะเห็นทั้งวิ่งบนวิ่งล่างอยู่ในนี้หมดนะครับส่วน10ล่างนี้เดี๋ยวผมไปหาสูตรใหม่มาให้ก่อนครับ ส่วนสูตรวิ่งบน สูตรวิ่งบน มีเข้า3สูตร สูตรนี้ เดี๋ยวผมเอาไปทีเดียวเลยนะเดี๋ยวจะได้ลงคลิปใหม่ให้นะครับ สูตรนี้ เข้าที่เลข9นะครับ ก็คือ9 9 3 2ตัวเลขงวดใหม่นะครับ9 3 2 0 9 สูตรนี้ใช้หน่วยบนบวก10ล่างนะครับ2บวก0เท่ากับ2 2 3ดังนั้นวิ่งบน นะครับ วิ่งบนสูตรนี้2 3 2 3นี่ผมเอาไว้ข้างล่างดีกว่ามั้ง เพราะว่าสูตรนี้จะเป็นสูตร90นะครับ เอาใส่ไว้ตัวแรกก่อนก็ได้2 3นะครับ ไม่รู้จะมาหลักไหนนะครับ2 3เอามาดูอีก2สูตรนะครับ2สูตรก็คือสูตร1 2กับสูตร2 3นะครับ ก็ คำนวณให้เสร็จไปเลยในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ เปิดย้อนมานิดนึงนะครับมัน1 2 2 3วิ่งบนลาวพัฒนานะครับสูตรนี้ เข้าทั้ง2เข้าทั้ง3นะครับ9 3 2คือมันเข้ามาหลายงวดแล้วนะผมก็เสียวๆกลัวมันจะหลุดแต่ส่วนผลสุดท้ายมันก็ยังเข้าอยู่นะครับ งวดใหม่นะครับ9 3 2 0 9ตั้ง สูตรนี้นี่หลักร้อยบนบวก8นะครับ ร้อยบนนี่คือเลข9 9บวก8คงที่ เท่ากับ17 78ดังนั้นเราจะได้78เพิ่มเข้ามานะครับ ตัวเลขทั้งสองสูตรก็ไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวถ้าเรามาดูสูตรที่3ถ้าตัวเลขไม่เหมือนกันนี่เราก็สามารถเอาไปจับคู่กันได้นะครับ เอามาดูอีกสูตรหนึ่งสูตร1 2นี่นะครับสูตร1 2สูตรนี้ เข้าที่เลข2 9 3 2นะวิธีคำนวณในสูตรนี้ร้อยบน2ครั้ง บวกหน่วยบนและบวก2คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1นะครับ ตัวเลขงวดใหม่9 3 2 0 9ตั้ง ร้อยบน2ครั้งและบวกหน่วยบนนะครับดังนั้น9บวกกัน2ครั้งได้18บวกหน่วยบนเลข2แล้วค่อยบวกเลข2คงที่ เท่ากับ18บวก2 20 20บวก2 22 2 3ดังนั้นสูตรนี้ก็จะได้2 3เหมือนกันกับสูตรแรก ใช่ไหมครับสูตรแรกนี้ก็2 3 7 8แล้วก็2 3นะครับ ดังนั้นมี2 3เหมือนกัน อยู่2สูตร7 8สูตร1ไม่รู้จะมาทางไหนเดี๋ยวผมไปดู10บนหน่วยบน ให้ชัดเจนก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาจับคู่ให้นะครับ ส่วนสูตรวิ่งล่าง สูตรวิ่งล่างมี1มี2มี3เดี๋ยวผมเอาทีเดียวให้จบในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ สูตรวิ่งล่างเดี๋ยวขอเปิดย้อนนิดนึงนะ0 1 2สูตรนี้ วิ่งล่างลาวพัฒนานะครับ 0 9 1 2 3นี่ไม่เข้านะครับเข้าเลข0ข้างหน้าตัวนี้ งวดใหม่9 3 2 0 9ตั้ง สูตรนี้ร้อยบน2ครั้งบวกหน่วยบนบวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1นะครับ ดังนั้นร้อยบน2ครั้งบวกหน่วยบนนะครับ ก็จะได้9 9 18บวก2สูตรนี้จะบวก1ก็คล้ายๆสูตรวิ่งบนเลยนะ21 1 2 3ฝั่งนี้จะเป็น2 3 4แต่ฝั่งนี้หลุดไป2งวดแล้วนะครับ ดังนั้นจะได้1 2 3 1 2 3เป็นสูตรแรกนะครับมีเลข1ตรงกันนะเนี่ยนะ มีเลข1ตรงกันหรือเลข1จะมานะเพราะว่า วิ่งล่างสูตรนี้ ได้91เห็นไหมได้91หน่วยล่างก็มี1 4 5นะครับ ไม่รู้จะอยู่หลักหน่วยหรือเปล่าหรือเลข4ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เอามาดูสูตร มาดูอีก2สูตรที่เหลือก่อนนะครับ วิ่งล่าง ลาวพัฒนานะครับสูตรนี้ ในงวดที่ผ่านมานี่มันเข้าแค่2สูตรนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเข้าแค่สูตร012กับ901สูตรนี้สูตร5 6 7หลุดดังนั้นก็จะเหลือแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะครับ นี่ผมจะคำนวณให้หมดเลยเนาะเพราะว่านี่อาจจะเป็น สูตรสุดท้ายแล้วหมดนะครับออก09ฝั่งนี้เข้าเลข9กับเลข0นะครับ ตัวชนที่อยู่ตรงกลาง01ที่ผมขีดเอาไว้เนี่ยมาเลข0นะครับ มาเลขที่ผมฟันไว้นะครับ ตัวเลขงวดใหม่ก็เอา 9 3 2 0 9 ตั้ง สูตรนี้100บน10บนหน่วยบนเอา3ตำแหน่งนี้บวกกันนะครับดังนั้นได้9บวก3บวก2แล้วตัวสุดท้ายต้องบวกเลข4คงที่เท่ากับ9บวก3ได้12 12บวก2ได้14 14บวก4 14บวก4ได้18 8 9 0ตรงนี้เป็น9 0 1 8 9 0 9 0 1ตัวชนก็คือ90นะครับ ตัวชน90ตัวเลขเราก็น่าจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตรงนี้ได้8 8 9 0 9 0 1สูตรนี้มันจะชน90ถ้าเอา90เอามาจับคู่กับสูตรนี้ ก็จะมองเห็นภาพได้ว่ามันน่าจะคล้ายกันนะ หรือ อาจจะเป็น94หรือเปล่า หรือเป็น91นะครับ แต่สูตรนี้มันมีเลข1ส่วนสูตรนี้มีเลข9หรือว่าสูตร1จะหลุดนะครับ น่าคิดเหมือนกันเนาะสูตรนี้หลักหน่วยอยู่ในเลข1กับเลข4ซึ่งเลข1กับเลข4เนี่ยมันอยู่กันคนละสูตรนะครับ4กับ1เนี่ยมันอยู่กันคนละสูตรดังนั้น มันจะต้องมีสูตรหนึ่งมาในหลักหน่วยล่างนะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นสูตรเลข4หรือจะเป็นสูตรเลข1แต่เลข9สูตรนี้ มันก็มาตรงกับตัวที่ชนในสูตร901นะครับ หรือมันจะออกพร้อมกัน91หรือมันจะออก94มันก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมไปดูข้อมูลทั้งหมดที่ผมมีก่อน เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ท่านผู้ชมนะครับ แต่สูตรวิ่งบนวิ่งล่างระยะยาวตัวเดียวเนี่ยมันได้1กับ7นะครับมันซึ่งมีเลข1ตรงนี้ตรงกัน นะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่ นะครับเลือกยากนะว่าจะเอาเลข9ตัวที่ชน หรือจะเอาเลข1ตัวที่ตรงกันตรงนี้นะครับหรือจะเป็นเลข7อันนี้ต้องไปหาคำตอบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมายืนยันนอนยันนะครับ เพราะว่าสูตรที่ผมมีเนี่ยผมยังดูไม่หมดนะครับมันซึ่งมันเยอะมากกว่านี้นะอันนี้ผมจะ ลงให้เฉพาะสูตรที่ลงใน YouTube ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ ว่าข้อมูลสูตรเก่าทั้งหมดทั้งบนทั้งล่างเนี่ยผมคำนวณให้ดูในคลิปนี้หมดแล้วนะครับ วิ่งบนมี2 3 7 8นะครับซึ่งในนี้วิ่งล่างเนี่ยไม่มีทั้ง2ไม่มีทั้ง3ไม่มีทั้ง7ทั้ง8หรือ2ตัวนี้ อาจจะอยู่ในหลัก10และหลักหน่วยนะครับ ซึ่ง หลักหน่วยล่างในนี้ก็มี1 4 5ในนี้ไม่มีเลยนะครับไม่มี1ไม่มี4ไม่มี5 2 3 7 8 อาจจะอยู่ใน10หน่วยนะครับ อาจจะต้องไปหาหลักร้อย มาเพิ่ม นะครับ คำเตือนนะครับ สูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย สูตรที่เข้าในงวดก่อน ในงวดต่อไปก็ใช่ว่ามันจะเข้าตลอดนะครับ บางงวดมันอาจจะหลุดนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมก็ต้องเลือกดีๆนะครับ ผมก็ต้องไปวิเคราะห์ข้อมูลสูตรที่ผมมีทั้งหมดก่อน แล้วค่อยมาบอกท่านผู้ชมว่า ในงวดใหม่วันพุธนี้เราจะตามตัวไหนดีนะครับ สูตรวิ่งบน ล่างระยะยาว1กับ7สมควรจะไปเอาตัวไหน จะเอา1หรือเอา7ตรงนี้2ตัวก็ยังเลือกไม่ถูกนะครับ เลือก1อาจจะออก7เลือก7อาจจะออก1นะครับ แต่มันมีแน่นอนนะครับตัวหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนแค่นั้นเอง ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ยังมีเวลาอยู่นะครับ ส่วนสูตรนี้ก็ต้องมารอลุ้นนะว่ามันจะเข้าต่อไหม แต่ผมว่ามันน่าจะเข้าต่อนะ เพราะว่ามันเข้ามาแค่1 2 3 4 5 6เข้ามาแค่6งวดเองนะครับ ดังนั้นมันมีโอกาสที่จะไปต่ออยู่แล้วนะครับ แต่ไม่รู้จะเป็น9หรือจะเป็น0นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ